มาค่ะพี่น้อง มื้อนี้จะพายายทอนจะพามาเบิ่งว่าหนึ่งอ้อยหนึ่งลำทำเงินได้กี่บาทค่ะพี่น้อง เดี๋ยวยายทอนว่าสิมาชั่งอ้อยที่เป็นนี่ก็คือ 1 กิโล 6 ขีดค่ะพี่น้อง ยายทอนก็สิมาทำความสะอาดแล้วก็สิมาหีบน้ำให้พี่น้องเฮาเบิ่ง สำหรับผู้ใดที่บ่รู้ว่าไอ้อ้อยคั้นน้ำหนึ่งลำมันทำเงินได้กี่บาทค่ะพี่น้อง ก็คือทำความสะอาดแบบนี้เลย แล้วก็สับหัวสับท้ายแล้วก็ผ่าดูว่าอ้อยลำนั้นสะอาดบ่ มีมงมีแมงบ่ค่ะ จังซี้นะ แล้วก็ผ่าดู ผ่าดูแล้วก็จะไปคั้นเด้อค่ะ สำหรับผู้ใดที่เบิ่งว่า มันทำเงินได้เท่าไหร่วะ ไอ้อ้อยหนึ่งลำนี่ ถ้าเฮาเอามาปลูกเอง หรือว่าเราไปรับมันจะคุ้มค่าไหม จังซี้ ยายทอนก็มาย่อให้เบิ่งคลิปนี้ มีคนเบิ่งมากมายค่ะ อยู่ในช่องยูทูบของยายทอน ยายทอนก็เลยมารีสั้นๆ ให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ แล้วเราก็จะมาใส่ผ้ากรองแล้วก็คั้นทำความสะอาดคือกันกับอ้อยที่เฮาจะเตรียมไปขายเลยค่ะ แล้วยายทอนก็จะมาดึงเครื่องคั้นค่ะพี่น้อง คั้นหีบอยู่สองรอบสามรอบแล้วค่ะพี่น้อง เพื่อจะรีดน้ำออกจากลำอ้อยให้ได้มากที่สุด สำหรับผู้ใดมองๆ เบิ่งๆ หรือยังบ่ทันรู้หรือรู้แล้วจังซี้ ยายทอนก็อยากเบิ่งว่าหนึ่งลำมันสามารถทำเงินให้เราได้ค่ะพี่น้อง ขวดที่ใส่อยู่นี่ก็อยู่ที่ 220 มิลลิลิตรค่ะพี่น้อง จะได้อ้อยอยู่สามขวดพอดีพอดีเลยค่ะเด้อ หนึ่งลำ เห็นบ่ เป็นตาเฮ็ดอยู่ค่ะ สำหรับผู้ใดที่มีที่ไฮ่ที่นาจังซี้ก็ไปปลูกอ้อยได้ค่ะพี่น้อง บ่มีเวียกก็ไปคั้นน้ำขายได้เงินสบายใจเฉิบเลยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะที่เบิ่งคลิปนี้ ยายทอนสิเอาประโยชน์ทางหน้ามาให้เบิ่ง ติดตามแหน่เด้อค่ะเด้อ หวัดดีจ้า